กระแทกไง เดี๋ยวตายรักษาตัวเองก่อน
มึงไปหามาจากไหน
อยู่ในกระเป๋ากางเกงกูนี่
อ๋อ ในกางเกง มึงไปเอายาแพทย์ที่ชาวนาเขาเผามาทำไม
มันอยู่ในประลัมพิธีมาแล้ว
ดำ
ปลุกเสกมาแล้ว
แพ้เขา เรือสิงห์หน้าฟานด้วย
ฟาบาท
โอ้ย
ฟาบาทไปพลาดท่าไงสุริฉันแทงทำไมไม่แทงสุริฉันก่อน ฮะ
พูดอะไรเนี่ย ช่วยเราก่อน เราเจ็บเหลือเกิน
เอาเอานะเอาเอาเอา
สุริชัน รอเราด้วยสุริชันโอ้ย โอ้ย
ไม่กินอ่ะ
เราเจ็บเหลือเกิน
พงท่าน
เป็นไงบ้างพี่ค่ะ
เป็นไร
ด้วยความรักที่เรามีต่อสุริชัน สุริชันต้องการจะเห็นเลือดจากทรวงอกของเรานรสิงห์หน้าปาน เราจึงยอมคลายเวทมนต์พระคาถา เพื่อให้สุริชันได้เห็นเลือดจากทรวงอกของเรา เราจึงได้รับบาดเจ็บ ตั้งแต่เราเกิดมา เราไม่เคยเลือดตกยางออกเลย นี่คือครั้งแรกเราเจ็บเหลือเกิน
ข้าได้ชาฝ่าบาท พระองค์ท่านลืมไปแล้วเหรอว่าพระองค์ท่านยังมีวิชาที่เก่งกล้ามากเพียงแค่แพ้แค่หยิบมือเดียวก็สามารถสมานแผลพระองค์ท่านได้พี่ค่ะ
ยาแพรก
มึงรีบไปเอามาเลย
ใช่
ใช่แล้ว ยาแพรก มีหรือเปล่า
กระแทกไง เดี๋ยวตายรักษาตัวเองก่อน
มึงไปหามาจากไหน
อยู่ในกระเป๋ากางเกงกูนี่
อ๋อ ในกางเกง มึงไปเอายาแพทย์ที่ชาวนาเขาเผามาทำไม
มันอยู่ในประลัมพิธีมาแล้ว
ดำ
ปลุกเสกมาแล้ว
ยาแพรกเขา
เร็วๆเข้า
ยาแพรกสมานแผลแล้วได้จริงๆนี่เราลืมไปได้ยังไงเนี่ย
ใช่พี่ค่ะ ก่อนที่เลือดจะหมดตัว
อ๋อ ใช่ไหมใช่ไหม บอก บอกคาถา
หายก็ท่องไปที เอาแบบเมื่อกี้ดิ มันไม่เหมือนเดิม
อืม ใช่ไหมใช่ไหม
คาถาอะไรชิมิชิมิ
ไม่
อ้าว
แล้วจะไปเป่าทำไม
บอก
อ่า ไม่ปริมาณเยอะเท่าเมื่อกี้แหละ
มันเหลือน้อยแล้ว
ก็มึงดึงมันลอกแรกตั้งเยอะ
กูเผามาน้อยย่า
อ้าวของท่าน
อันนี้เลยเร็วๆเข้า
โอ้
ไม่ต้องเป่า
มันต้องเป่าสิ สาธุ
ทางนี้
ลืมไปแล้วเนี่ยเสกข้างไหน
เฮ้ยจะ
โอ้ เลือดอยู่ไหนแล้ว ขอบใจมากเลยนะ
สุดยอดเลย
ขอบใจมากนะป้า เราลืมไปเลยว่าย่าแพรกเนี่ยมันสมานแผลเราได้ โหถ้าไม่ได้ป้าเนี่ยเราคงต้องตายแน่ๆนะแต่ถ้าเราตายไป คณะนี้จะทำยังไงถูกไหม
ไม่ต้องห่วงนะถ้าเกิดว่าพระองค์ท่านเป็นอะไรไปยังมีเก้าหม่อมฉัน อาทิตย์สองแสงอยู่
ก็ผมลาออก
มึงไม่ออกไปไหนล่ะ
แค่สมมุติเฉยๆสมมุติ
อ๋อ เมื่อถึงเวลานั้นถ้าเกิดถ้าเกิดมันมีวันนั้นขึ้นมาจริง
เราก็จะอยู่ต่อ
ๆลาออก
แต่ตอนนี้เราไม่ตายแล้ว
จ้ะ
ขอบใจมากนะ
พะยะค่ะ
แล้วสุริฉันจะรู้ไหมเนี่ยวิ่งหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้เรารอดตายแล้วสัญญา
สัญญา
ไม่ตายก็ดีแล้ว
สัญญา
พะยะค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อะไร
มา ในเสือก สุริฉันสัญญากับเราเอาไว้ ถ้าหากว่าเราไม่ตายสุริฉันจะยอมแต่งงานกับเรานะสิงห์หน้าปาน สุริฉันมาด้วย
เดี๋ยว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 
เราไม่ตายแล้ว
ไม่ต้องไปเดี๋ยวก็หม่อมฉันของหม่อมฉันหม่อมฉันของหม่อมฉัน
ของใคร เก็บให้ สุริฉันน่ะ
ไม่ทันจริงๆ
ไปตามสุริฉันมา
เดี๋ยวหม่อมฉันไปตามมาให้พระองค์ท่านรออยู่นี่แหละพระเจ้าค่ะ
นะรีบพาสุริฉันมานะรู้หรือเปล่า
ได้เลยรออยู่นี่
ของใครเนี่ย
ของหม่อมฉัน
บอกสุริฉันมาแต่งงานนะรู้ไหมเนี่ย